7 โมงกว่าๆ พี่น้องจ๋า ฝนโปรยปรายลงมาแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าป่าปูนบ้านผ่องพรรณเป็นอย่างย่อยๆ พี่น้องจ๋า ณ ตอนนี้ก็ฝนไปทางเขตเนาะ มันก็อยู่กับคนละเขต ผ่องพรรณอยู่เขตกระทุ่มแบนเด้อพี่น้องเด้อ กะฟ้ากะฝนรินปรอยๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ฝนตกรินปรอยๆ เช้าวันอังคารจ้ะพี่น้องจ๋า เช้านี้ฝนโปรยปรายจ้ะ บรรยากาศป่าปูนบ้านผ่องพรรณพี่น้องจ๋า ฝนปรอยๆ เนาะ ตอนนี้ก็ 7 โมง หลายเติบ มื้อคืนก็มืดคืนนะพี่น้อง มื้อคืนก็เกือบตี 3 ตี 4 เนาะ ฝนยังค่อยหยุด ฝนตกรินปรอยๆ พี่น้องจ๋า เนาะ สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยู่เขตเดียวกันก็สิคือกันเนาะ ผ่องพรรณกะสมุทรสาครกว้างใหญ่พี่น้องจ๋า อยู่ต่างคนก็ต่าง บ๊ายบาย เบิ่งบรรยากาศ เอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมพี่น้องจ๋า บรรยากาศป่าปูนบ้านผ่องพรรณก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ฝนตกรินจ้ะ อีสานบ้านเฮาเป็นจั่งใดเนาะ พ่อๆ แม่ๆ ทุกคน อันทางใดฝนบ่ทันตก ถ้ารินจั่งซี้ อู้ ตกมาแฮงๆ โลด ข้าวสิได้เขียวเนาะ แม่นจ้ะพี่น้องจ๋า ดีใจนำเพิ่นอยู่ หลายๆ หม่องก็ฝนตกแฮงเมื่อวาน คือสิแม่นเนาะ เพิ่นสิหลงๆ ลืมๆ พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ทางพระราม 2 พี่น้องจ๋า มืดอึกคือพี่น้อง รถคันนี้บังเนาะ รถก็หลาย หลายเติบ มื้อคืนก็มืดคืนนะพี่น้อง มื้อคืนก็เกือบตี 3 ตี 4 เนาะ ฝนยังค่อยหยุดปรอยเนาะ นี่แหละจ้ะ บรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าก็ยังครึ้มๆ อยู่ อ่ะ ส่ำนี้พี่น้องจ๋า หาเตรียมตัวเข้างานแล้วจ้ะ 7 โมงครึ่ง ผ่องพรรณก็เฮ็ดงานเนี่ย เอาส่ำนี้แหละ ปรอยพี่น้อง ฝนรินปรอยๆ ถนนลายแล้วพี่น้องจ๋า ถนนลายๆ ฝนรินปรอยๆ แล้ว มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารแม่นบ่พี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดเนาะพี่น้องจ๋า ฝนตกแฮงใส่ข้าวก็พอเส้นนี้ ก็พอได้น้ำได้ขังจักนิดจักหน่อย ถ้ามื้อนี้บ่ตกอีกก็สิแห้งแล้วล่ะจ้ะ น้ำที่ขังเนาะ ส่วนสมุทรสาครก็น้ำ ทางพระราม 2 พี่น้อง ทางพระราม 2 ฟ้าครึ้มๆ อยู่จ้ะ พระราม 2 ฟ้าครึ้มๆ พี่น้องจ๋า ฟ้าเขียวกว่าที่หม่องผ่องพรรณอยู่ หม่องผ่องพรรณ รถทางหน้าก็หลาย รถทางหลังก็หลายพี่น้องจ๋า รถหลายแฮงเช้านี้ เช้านี้คนก็ไปทำงานเนาะ 7 โมงแล้วคนก็ไปเข้างานเนาะ เดี๋ยวผ่องพรรณก็ไปเข้างานคือกัน บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกรินปรอยๆ พี่น้องจ๋า เนาะ สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยู่เขตเดียวกันก็สิคือกันเนาะ ผ่องพรรณกะสมุทรสาครกว้างใหญ่พี่น้องจ๋า อยู่ต่างคนก็ต่าง คือสิแม่นเนาะ เพิ่นสิหลงๆ ลืมๆ พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ทางพระราม 2 พี่น้องจ๋า มืดอึกคือพี่น้อง รถคันนี้บังเนาะ รถก็หลาย รถก็หลาย สิย่างไปถ่ายหม่องใดเนาะบัดนี้เนาะ รถเยอะแยะมากมายพี่น้อง อันทางใดฝนบ่ทันตก ถ้ารินจั่งซี้ อู้ ตกมาแฮงๆ โลด ข้าวสิได้เขียวเนาะ แม่นจ้ะพี่น้องจ๋า ดีใจนำเพิ่นอยู่ หลายๆ หม่องก็ฝนตกแฮงเมื่อวานจ้ะ ท้องฟ้า ทางพระราม 2 พี่น้องจ๋า ก็เป็นอย่างนะ ผ่องพรรณนี่ก็เป็นคือกันพี่น้องจ๋า ตอนนี้ฝนรินก็ขอให้เข้าฮ่มเข้าเงาก่อนนะพี่น้องเนาะ อย่าไปตากฝนนะ ตอนนี้เดียวก็โดนฝนจ้ะพี่น้อง ยัง I love you อยู่เนาะ ก็บ่ทันได้เยอะฝนปานใด ปล่อยเนาะ นี่แหละจ้ะ บรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าก็ยังครึ้มๆ อยู่ อ่ะ ส่ำนี้พี่น้องจ๋า หาเตรียมตัวเข้างานแล้วจ้ะ 7 โมงครึ่ง ผ่องพรรณก็เฮ็ดงานเนี่ย เอาส่ำนี้แหละ เช้าวันอังคารจ้ะพี่น้องจ๋า เช้านี้ฝนโปรยปรายจ้ะ บรรยากาศป่าปูนบ้านผ่องพรรณพี่น้องจ๋า ฝนโปรยๆ เนาะ ตอนนี้ก็ 7 โมง รถก็หลาย สิย่างไปถ่ายหม่องใดเนาะบัดนี้เนาะ รถเยอะแยะมากมายพี่น้อง อยู่ฟ้าเป็นอย่างซื่อๆ พี่น้อง แต่ก็ฝนลงเม็ดแล้วนะจ๊ะ เช้านี้ก็อากาศ รถก็หลาย สิย่างไปถ่ายหม่องใดเนาะบัดนี้เนาะ รถเยอะแยะมากมายพี่น้อง ทางเขตเนาะ มันก็อยู่กับคนละเขต ผ่องพรรณอยู่เขตกระทุ่มแบนเด้อพี่น้องเด้อ กะฟ้ากะฝนรินปรอยๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ฝนตกรินปรอยๆ <coughs> โอ้ย I love you คือเก่าแหละพี่น้อง บ่กล้าออกไปอันหม่องเดินทางนอก บ่อยากออกจากชายคา เพราะว่าฝนมันรินพี่น้องจ๋า ถ้าอยู่หม่องนี้บ่ถืกฝน ถ้าออกไปนี่พี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพจ้ะ จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศคนกำลังไปเฮ็ดงานหลายจ้ะ ณ เช้านี้ บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ครึ้มคือกันเนาะจ้ะ เช้าวันอังคารจ้ะพี่น้องจ๋า เช้านี้ฝนโปรยปรายจ้ะ บรรยากาศป่าปูนบ้านผ่องพรรณพี่น้องจ๋า ฝนโปรยๆ เนาะ ตอนนี้ก็ 7 โมง <coughs> โอ้ย I love you คือเก่าแหละพี่น้อง บ่กล้าออกไปอันหม่องเดินทางนอก บ่อยากออกจากชายคา เพราะว่าฝนมันรินพี่น้องจ๋า ถ้าอยู่หม่องนี้บ่ถืกฝน ถ้าออกไปนี่ปล่อยพี่น้อง ฝนรินปรอยๆ ถนนลายแล้วพี่น้องจ๋า ถนนลายๆ ฝนรินปรอยๆ แล้ว มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารแม่นบ่พี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ปรอยเนาะ นี่แหละจ้ะ บรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าก็ยังครึ้มๆ อยู่ อ่ะ ส่ำนี้พี่น้องจ๋า หาเตรียมตัวเข้างานแล้วจ้ะ 7 โมงครึ่ง ผ่องพรรณก็เฮ็ดงานเนี่ย เอาส่ำนี้แหละ รถทางหน้าก็หลาย รถทางหลังก็หลายพี่น้องจ๋า รถหลายแฮงเช้านี้ เช้านี้คนก็ไปทำงานเนาะ 7 โมงแล้วคนก็ไปเข้างานเนาะ เดี๋ยวผ่องพรรณก็ไปเข้างานคือกัน บรรยากาศพี่น้อง อยู่ฟ้าเป็นอย่างซื่อๆ พี่น้อง แต่ก็ฝนลงเม็ดแล้วนะจ๊ะ เช้านี้ก็อากาศปลดปล่อยเนาะ นี่นะจ๊ะ บรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าก็ยังครึ้มๆ อยู่ อ่ะ ส่ำนี้พี่น้องจ๋า หาเตรียมตัวเข้างานแล้วจ้ะ 7 โมงครึ่ง ผ่องพรรณก็เฮ็ดงานเนี่ย เอาส่ำนี้แหละ หลายเติบ มื้อคืนก็มืดคืนนะพี่น้อง มื้อคืนก็เกือบตี 3 ตี 4 นำ ฝนยังค่อยหยุดจ้ะ ท้องฟ้า ทางพระราม 2 พี่น้องจ๋า ก็เป็นอย่างนะ ผ่องพรรณนี่ก็เป็นคือกันพี่น้องจ๋า ตอนนี้ฝนรินก็ขอให้เข้าฮ่มเข้าเงาก่อนนะพี่น้องเนาะ อย่าไปตากฝนนะตอนนี้ปล่อยเนาะ นี่นะจ๊ะ บรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าก็ยังครึ้มๆ อยู่ อ่ะ ส่ำนี้พี่น้องจ๋า หาเตรียมตัวเข้างานแล้วจ้ะ 7 โมงครึ่ง ผ่องพรรณก็เฮ็ดงานเนี่ย เอาส่ำนี้แหละ หลายเติบ มื้อคืนก็มืดคืนนะพี่น้อง มื้อคืนก็เกือบตี 3 ตี 4 นำ ฝนยังค่อยหยุด <coughs> โอ้ย I love you คือเก่าแหละพี่น้อง บ่กล้าออกไปอันหม่องเดินทางนอก บ่อยากออกจากชายคา เพราะว่าฝนมันรินพี่น้องจ๋า ถ้าอยู่หม่องนี้บ่ถืกฝน ถ้าออกไปนี่ปล่อยเนาะ นี่นะจ๊ะ บรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าก็ยังครึ้มๆ อยู่ อ่ะ ส่ำนี้พี่น้องจ๋า หาเตรียมตัวเข้างานแล้วจ้ะ 7 โมงครึ่ง ผ่องพรรณก็เฮ็ดงานเนี่ย เอาซ้ำที่ละหลายเติบ มื้อคืนก็มืดคืนนะพี่น้อง มื้อคืนก็เกือบตี 3 ตี 4 นำ ฝนยังค่อยหยุด ฝนตกรินปรอยๆ พี่น้องจ้า เนาะ สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณพี่น้องจ้า ผู้ใดอยู่เขตเดียวกันก็สิคือกันเนาะ ผ่องพรรณกะสมุทรสาครกว้างใหญ่พี่น้องจ้า อยู่ต่างคนก็ต่าง ฝนตกรินปรอยๆ พี่น้องจ้า เนาะ สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณพี่น้องจ้า ผู้ใดอยู่เขตเดียวกันก็สิคือกันเนาะ ผ่องพรรณกะสมุทรสาครกว้างใหญ่พี่น้องจ้า อยู่ต่างคนก็ต่าง 7 โมงกว่าๆ พี่น้องจ้า ฝนโปรยปรายลงมาแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าป่าปูนบ้านผ่องพรรณเป็นอย่างย่อยๆ พี่น้องจ๋า ณ ตอนนี้ก็ฝนไป รถก็หลาย สิย่างไปถ่ายหม่องใดเนาะบัดนี้เนาะ รถเยอะแยะมากมายพี่น้อง พี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพจ้ะ จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศคนกำลังไปเฮ็ดงานหลายจ้ะ ณ เช้านี้ บ้านพี่น้องไปจังใดเนาะจ้ะเนาะ ครึ้มคือกันเนาะจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ ท้องฟ้า ทางพระราม 2 พี่น้องจ๋า ก็เป็นอย่างนะ ผ่องพรรณนี่ก็เป็นคือกันพี่น้องจ๋า ตอนนี้ฝนรินก็ขอให้เข้าฮ่มเข้าเงาก่อนนะพี่น้องเนาะ อย่าไปตากฝนนะตอนนี้จ้ะ ท้องฟ้า ทางพระราม 2 พี่น้องจ๋า ก็เป็นอย่างนะ ผ่องพรรณนี่ก็เป็นคือกันพี่น้องจ๋า ตอนนี้ฝนรินก็ขอให้เข้าฮ่มเข้าเงาก่อนนะพี่น้องเนาะ อย่าไปตากฝนนะตอนนี้ เดียวก็โดนฝนเนี่ยพี่น้อง ยัง I love you อยู่เนาะ ก็บ่ทันได้เยอะฝนปานใด รถก็หลาย สิย่างไปถ่ายหม่องใดเนาะบัดนี้เนาะ รถเยอะแยะมากมายพี่น้อง <coughs> ถามว่าสดชื่นบ่ ก็บ่สมว่าสดชื่นปานใดพี่น้องจ๋า อันนี้คือทางปากซอยคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมพี่น้องจ๋า ป่าปูนเช้านี้ฝนตกรินปรอยๆ พี่น้องจ๋า เนาะ สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยู่เขตเดียวกันก็สิคือกันเนาะ ผ่องพรรณกะสมุทรสาครกว้างใหญ่พี่น้องจ๋า อยู่ต่างคนก็ต่าง บ๊ายบาย พี่น้องจ๋า ฝนตกแฮงใส่ข้าวก็พอเช่นนี้ ก็พอได้น้ำได้ขังจักนิดจักหน่อย ถ้ามื้อนี้บ่ตกอีกก็สิแห้งแล้วล่ะจ้ะ น้ำที่ขังเนาะ ส่วนสมุทรสาครก็น้ำ พี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพจ้ะ จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศคนกำลังไปเฮ็ดงานหลายจ้ะ ณ เช้านี้ บ้านพี่น้องไปจังใดเนาะจ้ะเนาะ ครึ้มคือกันเนาะจ้ะ รถทางหน้าก็หลาย รถทางหลังก็หลายพี่น้องจ๋า รถหลายแฮงเช้านี้ เช้านี้คนก็ไปทำงานเนาะ 7 โมงแล้วคนก็ไปเข้างานเนาะ เดี๋ยวผ่องพรรณก็ไปเข้างานคือกัน บรรยากาศพี่น้อง 7 โมงกว่าๆ พี่น้องจ๋า ฝนโปรยปรายลงมาแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าป่าปูนบ้านผ่องพรรณเป็นอย่างย่อยๆ พี่น้องจ๋า ณ ตอนนี้ก็ฝนไปเบิ่งบรรยากาศ เอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมพี่น้องจ๋า บรรยากาศป่าปูนบ้านผ่องพรรณก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ฝนตกรินจ้ะ อีสานบ้านเฮาเป็นจังไดเนาะ พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนจ๋า ทางอีสานบ้านเฮาเป็นจังไดจ้ะ ฝนตกรินคือกันบ่ ถ้าทางใดฝนตกรินหลายๆ คนเพิ่นก็สิออกไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเนาะ ดีใจจ้ะเนาะ ดีใจนะ ปล่อยพี่น้อง ฝนรินปรอยๆ ถนนลายแล้วพี่น้องจ๋า ถนนลายๆ ฝนรินปรอยๆ แล้ว มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารแม่นบ่พี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดเนาะ <coughs> โอ้ย I love you คือเก่าล่ะพี่น้อง บ่กล้าออกไปอันหม่องเดินทางนอก บ่อยากออกจากชายคา เพราะว่าฝนมันรินพี่น้องจ๋า ถ้าอยู่หม่องนี้บ่ถืกฝน ถ้าออกไปนี่อยู่ฟ้าเป็นยางซื่อๆ พี่น้อง แต่ก็ฝนลงเม็ดแล้วนะจ๊ะ เช้านี้ก็อากาศปล่อยๆ เนาะ นี่นะจ๊ะ บรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าก็ยังครึ้มๆ อยู่ อ่ะ ส่ำนี้พี่น้องจ๋า หาเตรียมตัวเข้างานแล้วจ้ะ 7 โมงครึ่ง ผ่องพรรณก็เฮ็ดงานเนี่ย เอาส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพจ้ะ จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศคนกำลังไปเฮ็ดงานหลายจ้ะ ณ เช้านี้ บ้านพี่น้องเป็นจังได๋เนาะจ้ะเนาะ ครึ้มคือกันเนาะจ้ะ ฝนตกรินปรอยๆ พี่น้องจ๋า เนาะ สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยู่เขตเดียวกันก็สิคือกันเนาะ ผ่องพรรณกับสมุทรสาครกว้างใหญ่พี่น้องจ๋า อยู่ต่างคนก็ต่างเดียวก็โดนฝนเนี่ยพี่น้อง ยัง I love you อยู่เนาะ ก็บ่ทันได้เยอะฝนปานใด หลายเติบ มื้อคืนก็มืดคืนนะพี่น้อง มื้อคืนก็เกือบตี 3 ตี 4 นำ ฝนยังค่อยหยุดพี่น้องจ๋า ฝนตกแฮงใส่ข้าวก็พอเช่นนี้ ก็พอได้น้ำได้ขังจักนิดจักหน่อย ถ้ามื้อนี้บ่ตกอีกก็สิแห้งแล้วล่ะจ้ะ น้ำที่ขังเนาะ ส่วนสมุทรสาครก็น้ำ ทางพระราม 2 พี่น้อง ทางพระราม 2 ฟ้าครึ้มๆ อยู่จ้ะ พระราม 2 ฟ้าครึ้มๆ พี่น้องจ๋า ฟ้าเขียวกว่าที่หม่องผ่องพรรณอยู่ หม่องผ่องพรรณ เบิ่งบรรยากาศ เอาบรรยากาศป่าปูนมาให้ชมพี่น้องจ๋า บรรยากาศป่าปูนบ้านผ่องพรรณก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ฝนตกรินจ้ะ อีสานบ้านเฮาเป็นจังไดเนาะ พ่อๆ แม่ๆ ทุกคน บ๊ายบาย น้ำอันทางใดฝนบ่ทันตก ถ้ารินจั่งซี้ อู้ ตกมาแฮงๆ โลด ข้าวสิได้เขียวเนาะ แม่นจ้ะพี่น้องจ๋า ดีใจนำเพิ่นอยู่ หลายๆ หม่องก็ฝนตกแฮงเมื่อวานปล่อยเนาะ